หวานหวานหวานเราชอบทานเราชอบทาน ขนมหวานหวานเราทานทุกวัน เด็กๆเขาทานกันทานทุกวันทานไม่เบื่อ อมยิ้มช็อกโกแลตเราชอบเราชอบ ลูกกวาดสีสวยเราชอบเราชอบ ทอฟฟี่อีกด้วยที่เราทาน หวานหวานหวานเราชอบทานเราชอบทาน ขนมหวานหวานเราทานทุกวัน ทานทุกวัน ทานทุกวันไม่เบื่อเลย หวานหวานหวานเราชอบทานเราชอบทาน ขนมหวานหวานเราทานทุกวัน เด็กๆเขาทานกันทานทุกวันทานไม่เบื่อ อมยิ้มช็อกโกแลตเราชอบเราชอบ ลูกกวาดสีสวยเราชอบเราชอบ ทอฟฟี่อีกด้วยที่เราทาน หวานหวานหวานเราชอบทานเราชอบทาน ขนมหวานหวานเราทานทุกวัน ทานทุกวัน ทานทุกวันไม่เบื่อเลย
ของหวานๆแบบเนี้ยเราชอบ
ฉันชอบกินช็อกโกแลต ส่วนฉันต้องลูกกวาดสีสวยๆ ทอฟฟี่ ทอฟฟี่เท่านั้นที่ฉันชอบ
กินแล้วเราไม่ชอบแปรงฟันซะด้วย อุ๊ย
อ้อย อ้อย อ้อย
เกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอเหรอ
โอ๊ย ปวด
โธ่ น่าสงสาร เป็นอะไรเหรอ
ก็ปวดนะสิ ถามได้
ก็รู้ว่าปวด แต่ปวดอะไรล่ะ
ปวดฟันเข้าใจไหม
ปวดฟัน งั้นไม่ได้การล่ะ สุดหล่ออย่างฉัน จะช่วยพวกเธอเอง รอเดี๋ยวนะ
โอ๊ย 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 โอ๊ย
มาแล้ว ฉันคือผู้พิทักษ์แห่งหมู่บ้านแดนป่า
อะไรเนี่ย
ซุปเปอร์จิ้งเหลนไง
ซุปเปอร์จิ้งเหลน แล้วจะช่วยพวกเราได้ยังไงเนี่ย
ก็เพราะขนมหวานพวกนี้ไงล่ะที่ทำให้พวกเธอปวดฟันฉันจะไปทำลายขนมพวกนี้ให้หมดเลย
ทำลายขนมพวกนี้
ใช่พวกเธอจะได้ไม่ต้องปวดฟันอีกไปแล้วนะ
ฮ่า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 ฉันชอบฉันชอบชอบปรุงขนมหวานหวานทานแล้วจะต้องติดใจ ติดใจ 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 ฉันมีขนมมากมาย สีสันสดใสมากมีคนโน้นมาขออ้าวมีคนนี้มากิน ฉันชอบจริงๆชอบจริงๆนะขนมหวานหวานเนี่ยฮ่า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 ฉันชอบฉันชอบชอบปรุงขนมหวานหวานทานแล้วจะต้องติดใจ ติดใจ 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 ติดใจแน่ๆเลย แหม มันพูดแล้วภูมิใจภูมิใจ ฝีมือในการปรุงขนมหวานของเราระดับอินเตอร์เลย จะบอกให้ แม่ช้อยไม่ต้องมาลำไม่เมื่อยล็อก เชลไม่ต้องมาชิมไม่เสียเวลา เพราะสูตรของเราเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว
อยู่นี่เองเจอตัวแล้ว
อ้าว คุณจิ้งเหลนมีอะไรให้ช่วยหรือครับ
มีน่ะมีแน่ช่วยเอาขนมหวานหวานของคุณอะไปทิ้งให้หมดได้ไหม
อ้าวอ้าวอ้าวทำไมต้องทิ้งด้วยล่ะครับ
ก็เพราะขนมพวกนี้นะสิทำให้พวกสาวๆเขาปวดฟันกันหมดเลยจะทิ้งหรือไม่ทิ้ง หรือว่าจะให้ใช้กำลังฮะ
เดี๋ยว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 ก่อนเข้าใจอะไรกันผิดหรือเปล่า
ไม่ยอมทิ้งใช่ไหม ถ้างั้น
ย่า เฮ้ยร้องโอ้ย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 เจ็บเจ็บโอ้ยขออัดคืนสักปลากได้ไหมเนี่ยไอ้นะ
จะหนีไปไหนหยุดนะหยุดนะ เฮ้ย ไอ้ ยา
โอ้ยโอ้ยเสียงมาก่อนเลย
หยุดหยุดก่อนท่านจอมยุทธทั้งสอง
คุณหมอไม่เกี่ยวถอยไป
จะทำอะไรคุณแมวเหรอ
จะกำจัดตัวต้นเหตุให้สาวๆซะหน่อย
ต้นเหตุอะไรเหรอ
คุณจิ้งเหลนเขามาหาว่าฉันเป็นต้นเหตุให้พวกแมลงสาวๆปวดฟันนะแส
ก็เพราะขนมหวานๆของคุณแมวนั่นล่ะ
ปวดฟันเหรอ พาหมอไปดูหน่อยสิ
เชิญทางนี้ครับ
โอ๊ย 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 เจ็บจังเลย
ฉันก็เจ็บ โอ๊ยปวด สงสัยต้องเป็นเพราะขนมพวกนี้แน่ๆเลยแย่ โอ๊ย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 
นี่ครับ พวกเขาอยู่นี่ครับ
โอ้ยทำไมเป็นถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
ก็เพราะนายนั่นแหละ
เปล่านะ เปล่าจริงๆ
เอาล่ะเอาล่ะ ไม่ต้องเถียงกันหรอก เดี๋ยวหมอจะตรวจดูก่อน
โอ๊ย โอ๊ย ปวดด้วยคน โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ปวดฟันเพราะฟันผุใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พวกเธอกินขนมหวานๆพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กินมานานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
กินแล้วบ้วนปากหรือแปรงฟันบ้างหรือเปล่า
ทุกวัน ทานทุกวัน ทานทุกวันไม่
การที่พวกเธอปวดฟัน เราจะไปโทษขนมหวานของคุณแมวอย่างเดียวก็ไม่ได้หรอก พวกเด็กๆ จะต้องรู้จักการดูแลช่องปากของตัวเองด้วย ทุกๆ ครั้งที่กินขนมหวานจะต้องบ้วนปาก หรือจะให้ดีก็แปรงฟันเลย
ทำทำไมเหรอครับ
ก็เพราะเจ้าจุลินทรีย์ที่ติดกับเศษอาหารเข้าไปในช่องปากของเรา มันก็ชอบกินของหวานเหมือนกัน เวลาเรากินของหวานๆ มันก็จะมาช่วยเรากินด้วย กินไม่กินเปล่า มันจะกัดเนื้อฟันของเราด้วย ฟันของเราก็เลยผุ พอผุมากๆ เราก็ปวดฟัน
อ๋อ เหมือนกับพวกแมลงสาวๆพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ เอาล่ะ ไปกันเถอะ เดี๋ยวจะรักษาให้
ทานทุกวัน ทานทุกวันไม่เบื่อเลย